เช้าวันอังคารที่อ่ายี่สิบเจ็ด เดือนเก้านะครับ เดือนกันยาตอนนี้เวลาเก้าโมงเดี๋ยวเรามาอัปเดตพอร์ตกัน โอเคไหนดูพอร์ตสิพอร์ตตอนนี้ก็โอเค ก็จากที่เราเอ่อวาง trailing stop ไปนะครับ วาง เอส แอล ไว้หน้าทุนนะครับ ก็เอ่อกราฟก็วิ่งกลับไปชนหมดเลยทำให้เราเขียวพืชเลยครับ ตรงนี้เราก็ได้กำไรมาเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดทางก่อนอ่ะนี่นี่สีแดง ก็จะมีคน เอส แอล หน้าทุนก็จะได้กำไรมาอย่างละนิดอย่างละหน่อย แล้วกราฟก็ต้องดูทรงวันนี้อีกทีครับว่าวันนี้กราฟจะลงต่อไหมถ้าลงต่อเนี่ยอย่าง เอ ยู เนี่ยเราก็ sell ลงมาเพิ่มครับ แต่ว่าถ้ามันกราฟมันกลับตัวลงมาเลย เราก็ค่อยหาจังหวะใส่ buy เพิ่มขึ้นไปอ่า
อื ม
แล้วคำถามคือเราจะรู้ได้ไงว่ามันกลับตัวจริงอ่าก็ถ้ามันกลายมันเป็นตอนนี้มันเป็นเทรนขาลงอยู่ใช่ไหมครับ ลงมาเรื่อยอย่างนี้เลยปื๊ดถ้ามันจะกลับตัวจริงมันจะต้องอ่าผ่านแนวรับโซนนี้ลงผ่านแนวต้านโซนนี้ไปก่อน กราฟจะต้องขึ้นมาตรงนี้ครับ แล้วก็ทะลุขึ้นไปให้ได้ ถ้ามันลงถ้ามันลงต่อเนี้ยครับ เราก็ค่อย sell มันเพิ่มลงมาอ่าแต่ว่าถ้ากราฟมันทะลุขึ้นไปได้ แล้วก็ทำโยลกทำทุยทำ low ยก low คือตรงจุดนี้ครับ ข้างล่าง low ยกขึ้นเรื่อยๆครับ หรือว่า high ยก เนี่ยยกขึ้นเรื่อยๆ ก็จะกลายก็จะกลายเป็นเทรนขาขึ้น อ่ะแล้วก็เราก็ค่อย buy ตามนี้ไป เดี๋ยวเราเราต้องคอยติดตามว่าตรงนี้มันจะขึ้นไปไหวไหมครับ อ่าแต่ว่าถ้ามันลงต่อก็ไม่เป็นไรครับ
อืม
เราก็ก็หาจังหวะ sell ลงมาเพิ่ม
อ๋ออ่ะอันนี้ก็คือมาวางออเดอร์ดักไว้คือมันมันไม่ได้ทำให้มันบวกโดยทันทีแต่ว่าไม่ได้ติดลบไปมากกว่านี้ถูกไหม
ใช่ ถูกครับ ถูก ใช่แล้ว ใช่แล้ว
อ๋อ
ให้มันติดลบไปมากกว่านี้ โอเค อันนี้ ยู ซี สำหรับ ยู ซี ก็เป็นเหมือนกัน อ่า ลงมาชน เอส แอล หน้าทุนสองไม้เลย นี่สองไม้เลยตัวนี้
อืม
ก็ ต้องมาดูหน้ากราฟอีกทีครับสำหรับวันนี้ก็อันดับแรกก็ต้องตัดตัวนี้ไปก่อน ถ้ามันจะกลับมาลงนะครับ แต่ว่าก็ก็เป็นไปได้สองทางคือขึ้นกลับไปเลยทางที่หนึ่งกับลงมา แล้วก็เทสว่าว่าผ่านไหม ถ้าไม่ผ่านก็ขึ้นกลับไปครับ หรือว่าลงมาแล้วผ่านไปได้เลย อ่าก็เป็นไปได้สามทางก็ถ้ามันลงถ้าทะลุผ่านไปได้เราก็ sell ตามลงมา แต่ว่าถ้ามันผ่านไม่ได้ก็ buy ตามขึ้นไปครับ อ่าเท่านี้เองง่าย
ก็รอดูตรงโซนน้ำเงินถูกไหมฮะ
ๆ ใช่ครับ ใช่
อืมอืมอืมได้ครับได้
โอเค แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจสำหรับวันนี้นะครับ ก็คือนี่เลย <coughs> จะมีข่าว
ข่าวดีใช่ไหมฮะ
อะไรนะครับ
ข่าวดีใช่ไหมครับเนี่ย
ข่าวข่าวไม่รู้ว่าดีหรือร้ายครับ แต่ว่าเป็นข่าวใหญ่แน่นอนนะเพราะว่าอันนี้คืออ่าเว็บไซต์ Forex Factory นะครับ เอาไว้ตามข่าวสารนี่ ตามนี้เลย Forex Factory อ่าสีไม่ขึ้น นี่ เอาไว้ตามข่าวสารครับ สิ่งที่น่าสนใจคือตอนหกโมงครึ่งของบ้านเรานะครับ เฟดจะออกมาพูด คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เฟดหรือลุงพาเวลขึ้นมาพูดนะครับ กราฟวิ่งกระฉูดกันทุกครั้งเลย เรียกว่าต้องมาติดตามชมว่าจะไปในทิศทางที่เราต้องการหรือเปล่า คือเวลาที่ข่าวเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ย อ่า หรือว่าเฟดออกมาพูดเนี่ยครับ มันจะเป็นข่าวใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อตลาดทั่วโลก อ่ะ
อืม
แล้วทีนี้เราไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะขึ้นหรือลง แต่เรารู้ได้อย่างแน่นอนว่ากราฟมันจะต้องวิ่งแน่นอน อ่ะ ก็เป็นอะไรที่ต้องระวัง
ก็คือตอนหกโมงครึ่งเนี่ยมาดูมานั่งทำกำไรกันได้เพราะว่ากราฟมันจะวิ่งซึ่งถ้าเราเลือกถูกก็หนอๆถูกไหม
ก็ ใช่ ใช่ครับ ถ้าถูกทางคือกินกำไรอิ่มเลย
อ่า
ก็วิธีการดู
บางคนเดือบางคนก็เล่นแต่แต่ข่าวเลยนะมีบางคนที่ก็เล่นแต่ข่าวเลยแบบไม่ไม่ไปวิเคราะห์กราฟรายวันไม่มีอะรอข่าวอย่างเดียว
อ่าใช่ บางคนก็จ้องเล่น
อืม
อืม
แต่ข่าวเลย ก็วิธีการดูเว็บไซต์นี้นะครับ อันนี้จะเป็น อ่า วัน อันนี้ก็เป็นเวลา แล้วก็อันนี้จะเป็นสักครู่เดี๋ยวนะ เป็นสีสักหน่อย อ่ะ ตรงนี้จะเป็นคู่เงิน ตรงนี้จะเป็นคู่เงินที่เกี่ยวข้องกับช่วงเวลานั้นที่จะส่งผลนะ แล้วก็ อ่า impact ถ้าเป็นสีเหลือง ถ้าเป็นสีเหลืองคือเป็นข่าวปกติ อาจจะไม่รุนแรงมาก ถ้าเป็นสีส้มเรียกว่าเฝ้าระวังนิดนึง แต่ถ้าเป็นสีแดง ข่าวข่าวข่าวนั้น มีผลต่อค่า ยู เอส อย่างมากครับ อ่า จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นสีแดงคือต้องเฝ้าระวังนิดนึง
อ๋อโอเคงั้นแสดงว่า ก็รอเย็นนี้เลยถูกไหมไอ้กะไอ้ตัวพอร์ตที่โค้ชแจมอ่ากำลังช่วยแก้อยู่เนี่ย
ใช่ครับใช่
มันจะมาจุดตัดสินก็คือตอนเย็นวันนี้
ก็เย็นวันนี้น่าสนใจครับ แต่ว่าช่วงระหว่างวันก็ต้อง ดูไปด้วย อ่า ช่วงบ่ายอะไรเงี้ยครับ
มันอาจจะลอบทำร้ายเราได้ใช่ไหมครับ
รอบทำลาย <laughs> ชอบคำว่ารอบทำลาย
โดนตลบหลังฮะ
ทีนี้เราก็ อ่าเลื่อนลงมาข้างล่างสุดครับ จะเห็นว่ามันจะมี อ่าไอ้พวกนี้อยู่ มันดูยังไงก็ จะเป็น อ่าช่วง เขาเรียกว่าอะไรนะไทม์ไลน์ยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วก็จะบอกเราว่าตอนนี้เป็นตลาดอะไรเปิดอยู่
โอเคครับโค้ช